ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแพทจะมาทำการรีวิวหอพักนะคะ ใกล้ๆมหิดลนั่นเองนะคะ ก็คือหอที่แพทได้มาอยู่นะคะ ก็คือตอนนี้กำลังจะย้ายออกเลย เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะออกก็เลยจะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะสำหรับใครที่อาจจะแบบกำลังจะย้ายมาเรียนที่มหิดลหรือว่าแบบว่ามาใช้ชีวิตแถวๆนี้นะคะ ก็จะได้รู้ว่าเออมีหอพัก style ประมาณนี้นะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะ คือจริงๆอ่ะคือแพทเรียนสี่ปีใช่ไหมช่วงสามปีแรกแพทอยู่อีกหอหนึ่งก็คือชื่อว่า Uniloft นะคะ อันนั้นจะเป็นหอที่อยู่ตรงข้ามกับหอนี้นะคะ แต่ว่าราคาแพงกว่าแบบประมาณ สามสี่พัน บาทนะคะ ก็อยู่มาประมาณสามปี แล้วก็ช่วงปีสามเทอมสามเนี่ยไปฝึกงานก็เลยย้ายออกนะคะ แล้วพอเข้าปีสี่เนี่ยก็เลยย้ายมาที่หอนี้นะคะ ซึ่งหอนี้นะคะชื่อบัณฑิตนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะบัณฑิตเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกรุ๊ปอะค่ะ เหมือนเป็นแบบ มีประมาณสิบกว่าตึกนะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือมีตึกที่แบบหน้าตาเหมือนกัน ห้องเหมือนกันแบบประมาณสิบตึกเลย แต่ว่ามันจะเป็นคนละเจ้าของนะคะ ซึ่งมันมีแบบบัณฑิตเฮาส์บัณฑิตเพลสบัณฑิตแคสเซิลอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมากๆนะคะ ซึ่งที่ที่แพทอยู่ก็คือบัณฑิตเพลสนะคะ ก็จะเป็นห้องแบบลักษณะแบบนี้เดี๋ยวจะพาเดินชมกันนะคะ ก็สำหรับห้องนี้ที่แพทอยู่นะคะ ราคาอยู่ที่เดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ห้องค่อนข้างกว้างนะ อยู่ได้ค่อนข้างสบายเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินดูกันนะคะ ว่าห้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะทุกคนห้องมันอาจจะแบบว่ารกๆนิดนึงนะ เพราะว่าแพทกำลังเก็บของนะคะกำลังจะย้ายออกพอดีนะคะ มาถ่ายทุกคนดูนะคะ เป็นการแบบส่งท้ายนะคะ แล้วก็เป็นแบบ memory เล็กๆน้อยๆว่าเออฉันเคยอยู่ห้องนี้นะเริ่มมาจากที่ประตูทางเข้าเลยนะคะ อันนี้เป็นประตูนะคะ ซึ่งเขาใช้ระบบแบบเป็นคีย์การ์ดเนาะ ก็คือแบบแตะเข้ามาได้จากด้านนอกนะคะ อันนี้ก็คือสามารถล็อกได้อะไรอย่างนี้นะพอเปิดเข้ามานะคะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นตู้รองเท้านั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เก็บไปหมดแล้วนะคะ ซึ่งมันใส่รองเท้าได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่รองเท้าเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะใส่ไม่พอนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่ เออสามารถใส่ได้สองฝั่งก็คือฝั่งด้านโน้นกับฝั่งนี้นะคะ ซึ่งแพทอยู่คนเดียวเนาะแบบเช่าหออยู่คนเดียวก็เลยใช้แค่ฝั่งเดียวนะคะ ก็จะมีที่แขวนต่างๆ แล้วก็มีแบบชั้นวางมีลิ้นชักนะคะ ก็คือจริงๆอะสามารถอยู่สองคนได้เลยนะคะ มีโต๊ะทำงานเนี่ยสองโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็มีเตียงสองเตียงนะคะ แต่ด้วยความที่แพทอยู่คนเดียวนะคะ ก็เลยเอาเตียงมาชิดกันนะคะ มันจะได้เป็นเตียงที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จริงๆเวลานอนก็คือนอนเตียงนี้ แล้วก็เตียงนั้นจะเอาไว้แบบวางของนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะมีโต๊ะข้างเตียงต่างๆนะคะ ซึ่งโต๊ะข้างเตียงอีกอันหนึ่งอะแพทเอาไปวางชิดกับโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เอาไว้วางแบบที่ม้วนผมอะไรเงี้ย ก็คือค่อนข้าง functional ดีมากเลย ก็คือแบบเป็นโต๊ะเตี้ยๆ วางนู่นวางนี่ได้ มีลิ้นชัก แล้วอันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ซึ่งด้านบนมีไฟนะคะ สาวๆ ก็คือแบบแต่งหน้าได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ไฟมันเป็นไฟแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไฟนีออนหรือเปล่า เออ นั่นแหละ มันทำให้แบบแต่งหน้าได้ดีเหมือนกันนะคะ <laughs> สำหรับโต๊ะนี้ก็ค่อนข้าง happy นะ แล้วก็ด้านนอกนะคะ อันนี้จะเป็นตัวประตูออกไปที่ระเบียงเนาะ ก็จะมีผ้าม่านให้ มีมุ้งลวด แล้วก็ เป็นตัวระเบียงแบบนี้นะคะ ซึ่งด้านนอกก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของแบบที่ล้างจานต่างๆ แล้วก็ตากผ้าได้นะคะ อันนี้แพทเลือกห้องนี้เพราะว่ามันมีวิวเป็นสนามกอล์ฟทุกคนเนี่ยจะให้ดู เนี่ยคือมองไปข้างๆก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะคะ แต่ถามว่าเคยออกไปไหม ไม่เคยจะไปดูเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตึกที่อยู่ตรงข้ามนี้จะเป็นคอนโดนะคะ ชื่อไอคอนโดเนาะวกกลับเข้ามาในห้องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เย็นนะคะ ซึ่งอันนี้เขามีมาให้เลยนะ ก็สามารถแบบใช้ได้อะไรอย่างนี้นะ นี่ก็โล่งแล้วนะคะกำลังจะออก แล้วก็ตรงนี้แพทเอาไว้แบบแขวนพวกถุงขยะเวลากินนู่นกินนี่นะคะ ก็แขวนไว้ตรงนี้นะ จริงๆแล้วอะคืออย่างที่แพทบอกว่าอันนี้มันแบบสามารถอยู่ได้สองคนใช่ไหมอันนี้มีโต๊ะทำงานสองโต๊ะ ก็เวลาอยู่คนเดียวเนี่ยก็จะใช้โต๊ะนั้นนะเป็นโต๊ะทำงานส่วนโต๊ะนี้ก็จะวางพวกไมโครเวฟแล้วก็แบบพวกกาต้มน้ำหรือของเกี่ยวกับการกินทั้งหลายนะคะ ด้านบนก็แบบไว้ของกินต่างๆนะ แล้วก็เขาก็จะมีทีวีให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่เคยเปิดเนาะ <laughs> ก็ในส่วนของพวกเออไมโครเวฟอะไรเงี้ยก็คือต้องเอามาเองนะคะอันนี้แพทก็เก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะโล่งๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่ห้องน้ำกัน ในส่วนของห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แพทขอไม่เปิดไฟนะ เพราะไฟมันเปิดแล้วมันจะแบบพัดลมดังด้วยเดี๋ยวจะไม่ได้ยินกันนะคะ ก็อันนี้ห้องน้ำก็จะมีเป็นตัวอ่างล้างมือนะคะ ก็ค่อนข้างแบบกว้างขวางนะ เพราะว่าแบบวางของข้างๆได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นแบบ shower นะคะ มี rain shower แล้วก็มีที่อาบน้ำปกติด้วยนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็คือแบบวางของได้เยอะดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างกว้างเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะมีประตูปิดเป็นแบบประตูแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถปิดได้ไม่ให้น้ำแบบกระเด็นออกมาเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบชักโครกต่างๆนะคะ ประมาณนี้นะแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็นระบบคีย์การ์ด ก็คือเวลาเข้ามาเนี่ยก็สามารถเสียบคีย์การ์ดได้เลยนะคะ แล้วไฟมันก็จะติดนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาคีย์การ์ดออกอะไฟทั้งห้องเนี่ยก็จะดับหมดเลยนะคะ ก็คือจะไม่เปลืองไฟเวลาแบบว่าไม่ได้อยู่ห้องนะคะ แต่ว่าสิ่งเดียวที่ไม่ดับก็คือตู้เย็นนะคะ ก็คือโอเคมากๆ คือของจะไม่เสียนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับห้องนะก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะคะสำหรับห้องที่แพทได้อยู่มาประมาณช่วง หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมานะคะ ช่วงปีสี่นี้นะคะ ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ แพทค่อนข้าง happy กับที่นี่นะคะ มี Facility ให้ใช้หลายอย่างนะคะ แบบที่จอดรถในร่มก็มีนะคะ แล้วก็มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ มี Wi-Fi ให้ใช้ได้นะคะ แล้วก็ทุกอย่างค่อนข้างครบนะคะ ค่อนข้าง happy กับราคานะ ก็โอเคมาก คือแพทรู้สึกว่าอยู่คนเดียวค่อนข้างสบายเลย แต่ว่าถ้าอยู่สองคนอาจจะแบบรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะคะ ก็ต้องแบบว่าชั่งน้ำหนักดูนะว่ายังไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้แนะนำแพทแนะนำว่าแบบอยู่คนเดียวมันแบบค่อนข้างแบบกำลังพอดีอ่ะ มันแบบที่เก็บของอะไรเงี้ยก็แบบพอดีอะไรเงี้ย คือเหมือนถ้าอยู่สองคนมันน่าจะของเยอะมากๆเลยนะคะ หรือว่าแพทเป็นคนของเยอะก็ไม่รู้นะ ตอนนี้นะคะสำหรับหอพักที่แพทอยู่นะคะ มารีวิวให้ได้ดูกันนะคะ ก่อนที่จะต้องร่ำลาห้องนี้ไปตลอดกาลนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่แบบอาจจะกำลังหาหออยู่อะไรเงี้ยก็ลองมาดูคลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ